สวัสดีครับวันนี้มาอีกหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงาน Nissan Almera คันนี้มาด้วยอาการเครื่องสั่นนะ แล้วก็มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ครับอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้าว่าสั่นยังไงนะครับ
Two, three, come on!
ต่อไปนะเราใช้เครื่องสแกน หาจับโค้ดดูว่าเป็นที่อะไรนะโค้ดฟ้องที่ p0400 นะอันนี้เป็น มอเตอร์ EGR นะมอเตอร์ EGR มีปัญหานะครับ แล้วก็ P0302 นะอันนี้เป็น คอยล์จุดระเบิดนะ ตัวนี้เป็นคอยล์จุดระเบิดสูบที่2มีปัญหานะทำให้เครื่องยนต์สั่นนะครับ ต่อไปนะเราก็จะรื้อทำการซ่อม ให้ลูกค้านะ ดูซิว่าอาการที่สั่นกับไฟที่โชว์จะหายไหมครับ ไปดูกันเลยครับผมก่อนเราจะทำการรื้อหรือว่าซ่อมบำรุงรถนะเราก็ต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ออกทุกครั้งครับ ต้องเน้นนะถอดที่ขั้วลบก่อนนะครับ ต่อไปก็เราก็จะรื้ออุปกรณ์ จะมี กรองอากาศนะแล้วก็คอยล์จุดระเบิดที่เราจะรื้อนะกรองอากาศแล้วก็กรองอากาศเราจะรื้อเพื่อ ถอดมอเตอร์ EGR นะครับผม เนี่ยคอยนี่เป็นสูบที่2นะ ที่เราเช็คแล้วเสียนะครับผม นี่นะครับบอกชัดเจนนะ เนี่ย เนี่ย ทำให้เครื่องกระตุกสั่นนะครับชัดเจนนะครับใน Nissan Almera นะครับผม อันนี้เราได้ถอด คอยนะจุดระเบิดสูบที่2ออกไปทำการเช็คนะ อันนี้รถรุ่นนี้มี3สูบนะ1 2 3นะ เราเจอแล้วว่าสูบที่2เสียนะครับ ต่อไปโค้ดที่ฟ้องขึ้นมาก็คือ สเต็ปมอเตอร์ EGR ตรงนี้นะมีปัญหานะครับเราก็จะถอด น็อตเบอร์12ตัวนะเราใช้วงแบนงัดออกนะครับ ก็จะเปลี่ยนให้นะครับ นะฮะเป็นมอเตอร์ EGR หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ จะทำการ ทำงานทั้งมันก็คือเปิดปิดอากาศนะฮะ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ประกอบเข้าไปแล้วทั้ง มอเตอร์ EGR นะแล้วก็คอยล์จุดระเบิดนะฮะต่อไปเราก็จะทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับว่าจะสั่นไหมครับ
งานจบงบไม่บาน
จะจบงบไม่บานปลาย หัวเราะเดี๋ยวหัวเราะออกสื่อ อันนี้ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับต่อไปเราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะ หลังจากเปลี่ยนอุปกรณ์เสร็จแล้ว อ้าว นี่ไฟเครื่องยนต์ได้ดับลงไปแล้วนะโดยไม่ต้องเคลียร์โค้ดนะครับ แต่เราก็ต้องจับโค้ดอีกทีนึงว่ามีโค้ดตกค้างไหม ถ้ามีตกค้างอยู่เราก็จะเคลียร์ให้นะครับ อันนี้เครื่องยนต์นิ่งกริบเลยที่พันรอบแล้วไปดูด้านนอกกันครับ เห็นไหมสตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะเครื่องนิ่งเลยฮะ ไม่มีสั่นแล้วครับ นิ่งกริบเลยนะ ต่างจากช่วงแรกเลยนะฮะ มาเครื่องสั่น โค้ด ที่ตกค้างอยู่นะสำหรับโค้ดเครื่องยนต์ Engine ตัวนี้นะโค้ดเครื่องยนต์ไม่มีแล้วนะฮะ ขึ้นโค้ด p0400 ไม่มีแล้วนะเกี่ยวกับEGR มอเตอร์แล้วก็ คอยล์จุดระเบิดไม่มีแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะเคลียร์ให้นะ เคลียร์ให้เลย โค้ดที่ค้างอยู่ก็จะเคลียร์ออกไปเลยนะ เรียบร้อยไม่มีแล้วนะฮะครับ จัดจบงบไม่บานปลายครับที่อู่แง้เจริญการช่างครับ เรียบร้อยครับผม